พันธนาการหนี้ การนั่งจมอยู่ในความมืดแสงริบหรี่จากหน้าต่างส่อง ให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล กองเอกสารทวงหนี้วางระเกะระกะอยู่รอบตัว ราวกับกำแพงที่กำลังก่อตัวขึ้นสูง ทุกขณะ ฉันหายใจแทบไม่ออกแล้ว เขากระซิบกับตัวเองหนี้สินมันตามหลอนทุกวัน ฉันไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้ว ประตูห้องเปิดออกอย่างแผ่วเบา พิมพ์เพื่อนสนิทของการก้าวเข้ามาพร้อมกับสีหน้าเป็นห่วง เธอมองสภาพของเพื่อน แล้วถอนหายใจเบาๆ การพิมพ์เรียกด้วยน้ำเสียงจริงจัง นายกำลังปล่อยให้หนี้มันขังใจนายเองนะ นี่ไม่ใช่คุก แต่มันจะเป็นคุกทันที ถ้านายไม่กล้าสู้ การส่ายหน้าช้าๆ แต่ฉันกู้มามากเกินไป ใช้เกินตัวหวังรวยเร็ว ตอนนี้แม้แต่จะกินข้าวยังต้องคิดแล้วคิดอีก ฉันผิดไปหมดแล้ว หยดน้ำตาคลอหน่วยที่ขอบตาของเขา ใช่ นายอาจพลาดที่อดีต พิมพ์ยอมรับ แต่นี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือบทเรียน ถ้านายยอมลุกขึ้นมา จัดการวางแผนใหม่ มันจะกลายเป็นครูที่สอนให้นายเข้มแข็ง แล้วถ้าฉันไม่มีแรงอีกล่ะ เสียงของเขาแผ่วเบา ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เขาทรุดตัวลงอีกครั้ง มองดูกำแพงที่มืดมิด พิมพ์ไม่ยอมแพ้ เธอนั่งลงข้างๆเขาอีกครั้ง การหนี้มันลดได้ ถ้านายเริ่มจากก้าวเล็กๆเลิก ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคุยกับเจ้าหนี้ตรงๆ หางานเสริมทุกการจ่ายคืน คือการปลดโซ่ตรวนทีละข้อ นายไม่ต้องวิ่งหนีแค่วิ่งไปข้างหน้า การถอนหายใจยาว แต่คราวนี้มันไม่ใช่ลมหายใจแห่งความสิ้นหวัง เขามองภาพในสมุดของพิมพ์ ฟังดูยาก แต่ก็ดีกว่า นั่งรอความมืดกลืนกิน ขอบใจนะพิมพ์อย่างน้อย ฉันก็เริ่มเห็นแสงเล็กๆแล้ว พิมพ์ยิ้มให้กำลังใจจำไว้นะ การหนี้คือภาระ แต่ไม่ใช่ตราบาปคนที่ล้ม เพราะหนี้คือคนที่ไม่ลุกขึ้นสู้ แต่คนที่เลือกเผชิญหน้า เขาจะได้อิสระกลับคืนมา การหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อย เขาเปิดรายชื่อเจ้าหนี้ แล้วกดโทรออก เป็นก้าวแรกที่เล็กที่สุด แต่สำคัญที่สุดสู่เสรีภาพที่แท้จริง